สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kip adsajan Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราห่างหายไปทุกเดือนเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขึ้นฝึกงานของกิฟแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็ได้กลับมาหอพักเดิมนะคะ ก็เลยจะ มารีวิวนะคะ ของสะสมที่กิฟสะสมมาตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์นั่นแหละก็ไม่ได้สะสมแบบจริงจังนะคะ ก็คือชอบ แบบยังไงล่ะ ซื้อเคสโทรศัพท์ก็เลยจะมา ก็วันนี้ยิบก็เปิดตู้ไปเห็น กระเป๋านะคะกระเป๋าที่ใส่เคสโทรศัพท์ที่ยิบเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ซื้อมาก็แบบ ใช้มาไม่กี่อาทิตย์ก็ซื้อใหม่ ค่ะ ก็พิกัดนะคะ ก็จะเป็นที่ร้านยิบเลยนะคะ เพราะว่ากิฟเป็นคนขายใช่ไหมพอกิฟรับมายิบก็จะเก็บของ iPhone 11 ไว้ส่วนหนึ่งที่กิฟชอบยิบก็จะเก็บไว้แล้วก็ ที่มันซ้ำกันก็จะเอาไปขายอะไรแบบนี้นะคะ แต่กิฟก็ อันไหนสวยกิฟก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็เลยสะสมมาเรื่อยๆด้วยร้านของตัวเองนะคะ ก็ใครที่สนใจรุ่นไหนนะคะกิฟมีเกือบจะทุกรุ่นนั่นแหละก็ทักเฟซ kip adsajan เกื้อมแสนเมืองมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมานี่มันก็จะเป็นถุงใส่เคสของกิฟเองนะคะ ก็จะเอาถุงอะไรไม่รู้ ถุงเซเว่นใช่ไหมนั่นแหละ แล้วก็มาดูกัน อ่ะให้ดูก่อน นี่ก็จะประมาณนี้ นะคะ แล้วเราก็จะมาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็จะมารีวิวทีละอันทีละอันให้ดูนะคะ ไปที่ชิ้นแรกนะคะ อันนี้กิฟจำได้น่าจะซื้อมาจากในเฟซอะทุกคน เป็นน้องลูฟี่นะคะ ใช้ไม่กี่ ต่อไปจะเป็นชิ้นที่2นะคะ อันนี้มันน่าจะเหลืองแล้วแหละทุกคนนี่เป็นของ iPhone 11 เป็นอวกาศนะคะ NASA น่ารักนะ สวยด้วย นี่เลย แล้วก็ต่อไปจะเป็นชิ้นที่3อาจจะไปเร็วๆนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปกลัวแบบโทรศัพท์คลิปกล้องมันเต็ม นี่อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าพาสเทล สวยมาก iPhone 11 เหมือนกัน อันที่3ต่อไปอันที่4เดี๋ยวกิฟจะนับไปด้วยว่ากิฟสะสมได้เท่าไหร่แล้ว แต่มันมีแบบอยู่บ้านก็เยอะนะคะ เพราะว่าอันนี้กิฟเอาไว้ ในหอจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ อยู่บ้านก็จะมีอีกนะคะ ใครที่อยากดูก็บอกได้ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ สีเหลือง แบบทำหน้าแบบคูอ่ะกวนตีนมาก นี่นะคะ สีเหลืองสวยมาก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นทุกคนคิดว่ากิฟไม่นับดีกว่าเพราะว่ากิฟมันงงไปหมดแล้วว่าจะกี่อัน ต่อไปจะเป็นชิ้นนี้สีม่วงนะคะ ตรงปุ่มก็จะเป็นสีชมพู อุ้ยสวยอ่ะอันนี้ นี่ สีม่วงกิฟมีกี่อันแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นสีม่วง เดี๋ยวกิฟจะเรียงสีให้ดูด้วยว่าสีม่วงสีอะไร ต่อไปจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวมิ้นท์ จะเป็นเหมือนกันกับสีม่วงนะคะ ใช่ไหมที่รีวิวไปก่อนๆ นี่จะเป็นเขียวมิ้นท์น่ารักคน ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวอีกแล้วนะคะ นี่เลย เป็นโลโก้ Apple ตรงนี้นะคะ คือแบบซื้อมาใหม่ทุกอัน <laughs> ใช้ปุ๊บเปลี่ยนใหม่ปั๊บ อันนี้ก็สีเขียวแต่ไม่มีโลโก้นะคะ ยิ้มไม่ชอบตรงไม่มีโลโก้ มันเป็นแบบ มัน ดูพื้นๆเกินไปอ่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนจะหมดแล้ว ส่วนมากมันจะอยู่ ต่อไปนะคะจะเป็นเคสใสนะคะ แต่ <laughs> รู้สึกว่ามันเหลืองแล้ว จะเป็นน้องอันนี้ ตัวแบบนี้นะคะ ที่มีชุดนอนลายนี้ด้วย แต่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ทุกคน ใครจำได้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ต่อไปจะเป็นนี่ใส่แล้วดูแพงก็ต้องรุ่นนี้แล้ว แต่ตอนนี้น้องแบบสีน้องลอกไปแล้ว ตอนนั้นแบบสีมันสวยมาก เป็นสีเคสสีทองนะคะ มันแบบคล้ายๆสีทองอ่ะ แบบใส่แล้วดูแบบเก๋เลยสวย ต่อไปจะเป็นตู้น้ำนะคะ อันนี้ก็ซื้อแบบในเฟซนะคะ มันจะเป็นแบบไข่มุกนะคะ แล้วก็แบบเลื่อนได้อ่ะ มันจะมีน้ำข้างในทุกคน ที่ชอบมากแบบเคสแบบนี้แต่เขาบอกว่ามันไม่เหมาะอ่ะ มันไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรนี่แหละที่จำไม่ได้แล้ว ต่อไปจะเป็นเคสใสที่ไม่ใสเพราะว่าเหลืองแล้วนะคะ อ่ะชิ้นสุดท้าย 2 ชิ้นสุดท้าย 2 ชิ้นสุดท้ายของเราจากคลิปนี้นะคะ ก็คือนี่เลย เอ้า สีชมพูนะคะ สีชมพูแบบ แจ่มมาก แจ่มเวอร์แม่ แล้วก็จะเป็นนี่เลย อันนี้เคสที่พี่ซื้อให้นะคะ จะเป็นดอกไม้แล้วก็มันตั้งได้นะคะทุกคน นี่เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาแบบเอาให้ดูแบบนี้ ถ้าใครสนใจเคสร้านกิฟนะคะ ก็สามารถทักแชทมาที่ Facebook กิฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่กิฟฝึกงานเนาะ ก็จะไม่มีเวลามาอัดถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็ ใครที่อยากให้กิฟไปทำเคสทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้นะคะกิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกิฟนะคะ ช่อง Kip adsajan ก็ยังจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ